เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมเป็นแฟนเกม Dragonball Dokkan Battle ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมตู้กาชาล่าสุดนะครับที่ได้ออกมาณตอนนี้เลยจริงๆมันออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ 29 แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนาะมันออกมาตั้งสักพักหนึ่งแหละก็ไม่ได้นานหรอกเนาะแต่ต้องบอกเลยว่าตู้นี้นะครับ มันเป็นตู้ดักนะสำหรับผมเป็นตู้ดักที่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลยแล้วเหมือนทางลุงบันนะครับผม เหมือนกับเขามีการทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัวมานะครับผมคือแบบ กะทำมายังไงแม่งต้องเปิดอ่ะคนเล่นเกมนี้ต้องเปิดนะครับผมทำไมถึงต้องเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้ก่อนเลยนะครับผมมา ซึ่งตู้ที่เข้ามาขั้นกลางนะครับของทางเซิร์ฟ Global ก่อนที่จะถึงเฉลิมฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับต้องบอกเลยก็คือตู้ของทางด้านโกคูเดย์จริงๆ มันเป็นวันโกคูเดย์นะเว้ยแต่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจริงๆมันจะเรียกว่าวันโกคูเดย์ไม่ได้นะเรียกว่าตู้ดักที่ทรงพลังมากๆเลยดีกว่าเพราะว่า ปกติอ่ะมันจะมีวันโกคูเดย์ที่จะมาในช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่คิดว่าลุงบันนะครับผมจะเอาตู้นี้ออกมาเลยนะแล้วต้องบอกว่าเป็นตู้ที่มันเป็นดราก้อนบอลด้วยความที่มันเป็นดราก้อนบอล GT นะครับดราก้อนบอล GT ครับมัน ตัวละครเก่งๆอ่ะมันหายหน้าหายตาไปสักพักแล้วนะครับจากดราก้อนบอลโดคังเนาะนี่ถือว่าเป็นการผมเรียกว่าเป็นการ comeback กลับมาแล้วกันนะครับของ ตัวในดราก้อนบอล GT แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นการ comeback กลับมาที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะสำหรับผมมาเพราะหลังจากที่ผมลองไปเล่นทางด้านโกคูมาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่า damage โอ้โห damage นี่บวกแบบกระจุยกระจายมากเลยนะเพียงแค่เราเก็บลูกแก้วไม่กี่ลูกนะครับ damage ของโกคูพุ่งไป3ล้าน4ล้านแบบสบายๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า เป็นอีกตู้หนึ่งที่ มันโหดและมันน่าสนใจมากแล้วก็แบบล่อซื้อเราได้ดีมากๆอีกตู้หนึ่งเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแล้วกันนะครับว่าเราควรจะเปิดหมดเลยไหมหรือว่าเหลือเพชรไปเปิดตู้6ปีด้วยนะครับแล้วก็ในใจผมอะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายฟรีผมอยากจะให้เปิดตู้ไหนมากกว่ากันนะครับผมโอเคเรามาดูที่ตู้แรกนะครับผมเป็นตู้ของทางด้านโกคูนะครับผมที่แปลงร่างไม่แปลงร่างดิ <laughs> เป็นร่างนี้เนาะคือแม่งเป็นตัวที่ผมอย่างที่ผมบอกผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะผิดหวังสักนิดนึงตรงที่มันไม่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า4นะครับจะเป็นเพียงแค่ Active Skill เท่านั้นนะครับผมโอเคเรามาดูในตู้ดีกว่าเนาะว่ามันควรเปิดไหมมันน่าเปิดขนาดไหนนะครับแน่นอนว่าโกคูตัวนี้มันน่าเปิดอยู่แล้วนะเพราะว่ามีความสามารถนะครับในการนำ GT Hero นะครับซึ่งดีมากๆนะจริงๆมันนำ GT Hero นี่ก็คือนำตัวดีเกือบหมดแล้วเนาะอันนี้ดีนะครับเพราะว่า GT ไม่เคยมีผู้นำประเภทนี้เลยนะครับผมโกเทนตัวนี้นะครับโกเทนโกฮังตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสาย sup นะครับให้กับแคทนี้ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เบจิโต้ อันนี้น่าจะ5ปีป่ะอันนี้ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะคือแบบ สำหรับผมนะมันออกมาบ่อยจนผมรำคาญหน้ามันมากเลยอะ ตู้จาเนมบ้ามันก็มาใช่ไหมครับแล้วนี่มันยังจะโผล่หัวออกมาอีกนะครับผมไม่เข้าใจทางลุงบันเลยไม่เอาทางด้านของโกจิต้า4สีม่วงอ่ะแล้วก็ทางด้านซุปเปอร์ไซย่า4เบจิโต้สีเหลืองเข้ามาในตู้นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึก fail นิดนึงเนาะคือเอามาไอ้ตัวเนี้ยมันออกมาซ้ำหลายครั้งแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ มันออกมาเยอะเกินไปแล้วนะครับสำหรับผมแล้วก็ทางด้านของโกคูซูเปอร์ไซย่า4อันนี้เข้าธีมนะครับแล้วก็ทางด้านของโกฮังนะครับผมแล้วก็โกคูต้องบอกเลยว่าโกฮังตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับผมนะแข็งแกร่งที่สุดในทางด้านของไฮบริดไซยันนะครับผมเป็นตัวที่ผมว่า perfect นะครับผมมีเป็นอีกหนึ่งความหมายเลยที่ว่าถ้าคุณจะเปิดอ่ะก็ควรจะถ้าคือได้ตัวนี้คุณก็ได้ของดีเอาแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับผมนะโอเคนี่ก็ตู้หลักๆของทางด้านโกคูนะครับแล้วก็มาดูตู้ของเบจิต้านะครับ ก็งี้มันดีไม่แพ้กันเลยนะทั้ง2ตัวเลยทั้งของเบจิต้าเนาะก็นำ GT Hero ทั้งตัวซับนะครับทั้งก็โกจิต้าแล้วอันนี้ดีอยู่แล้วเนาะแต่แค่มันออกมาบ่อยเกินไปเบจิต้าตัวนี้ก็อยู่ GT ไม่ได้เก่งอะไรมากเท่าไหร่นะตอนนี้นะแต่ก็มันพอเอาไปลงในทีม GT อ่ะ มันโคตรจะเก่งเลยนะครับผมฟรีเซอร์ตัวนี้เก่งมากผมบอกเลยนะ <laughs> ฟรีเซอร์ตัวนี้เก่งมากนะครับเป็นส่วนเติมเต็มให้จากจักรวาลที่7ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเบจิต้าเหมือนกันเป๊ะๆเลยคือ ถามว่า ตู้นี้มันดีในระดับไหนดีนะครับมันดีระดับหนึ่งแต่ผมมองว่า มันยังดีไม่สุดนะเมื่อเทียบกับทางด้านของ ตู้ของ Japan นะครับถ้าเป็นตู้ของผู้เล่น Japan นะครับผมตรงฟรีเซอร์ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น ไปคู่ฮังนะครับแล้วนี่ตรง Ultimate โกฮังอ่ะจะเปลี่ยนเป็นทางด้านของจาเนมบ้านะมันสลับกันมันทำให้แบบว่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งไปเล่นเซิร์ฟ Japan อ่ะสามารถถ้าเกิดเราไปเล่นเซิร์ฟ Japan นะผมแนะนำเลยตู้นี้น่าเปิดมากเพราะอะไรครับเพราะว่ามีตัวเริ่มต้นอ่ะที่สามารถนำ cat ดีและ cat ร้ายได้เลยในตู้ของ2อันนี้เลยมันคือน่าเปิดมากสำหรับเซิร์ฟ Japan นะครับ แต่ทางด้านของ global ที่เราเพิ่งอาจจะเพิ่งถล่มไปกับตู้ไปกูฮังแล้วก็จาเนมบ้ามาแล้วพอมาเจอตู้นี้ดักต่อนะครับก็คือต้องบอกว่าถ้าเราไม่ใช่แฟนคลับของทางด้านดราก้อนบอล GT ไม่ได้ชอบโกคูร่าง4ไม่ได้ชอบเบจิต้าร่าง4เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำว่า ให้ข้ามไปเลยครับจริงๆนะมันเก่งไหมถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับแต่ผมมองว่า2ตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่ในทีมของ GT Hero เลยนะสำหรับผมนะคือถ้าเกิดเราไปลงทีมอื่นถามว่าลงทีมอื่นได้ไหมได้ครับแต่ประสิทธิภาพในการใช้งานของเขาจะลดลงอย่างมากเลยนะครับเพราะเขาจะมี passive ในการที่จะบวกพลังโจมตีนะครับโกคูและโกคูจะบวกพลังป้องกันนะครับแล้วก็เบจิต้านะครับจะบวกพลังโจมตีเนาะ 50% ต่อตัวละครประเภท GT Hero ในการโจมตีนั้นนะครับก็คืออย่างน้อยมันมี2ตัวใช่ไหมที่อยู่ในทีมระหว่างการโจมตีมันก็บวกไปเลยครับ100อย่างหนึ่ง100เนาะคือมัน boost ความแข็งแกร่งของทางด้านโกคูและเบจิต้าได้อย่างมากเลย แต่ถ้าเกิดเราเอาไปลงทีมโกคู Family อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ดึงความสามารถไม่สุดเพราะว่าเราก็คงไม่เอาร่าง4ไปใช่ไหมเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าร่าง4เนี่ยครับ link skill ค่อนข้างที่จะห่วยแตกมากเลยนะ เมื่อเอาไปลงกับทีมโกคู Family นะครับลิงก์มันห่วยมาก แต่ถ้าเกิดเป็นผ้า GT ด้วยกันอ่ะมันจะลิงก์กันดีไงทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเราเอาไปลง เบจิต้า Family โกคู Family เนี่ยความสามารถก็จะดู drop ลงมานะครับโดยเฉพาะเบจิต้านะผมมองว่าจะ drop ลงมาเยอะเลยเพราะว่าเขาจะบวกพลังโจมตีถึง 100% นะครับเมื่อมีแคท GT Hero นะแต่โกคูจะ boost ทางด้านของพลังป้องกันขึ้นมานะครับผมมันก็จะต่างกันตรงนี้นะครับผมแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ 2 ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนลูกแก้ว อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะในการเปลี่ยนลูกแก้วนะทำให้การเล่นเกมนะครับ เกมเนี้ยในระยะยาวหรือระยะสั้นนะเราเล่นได้ง่ายเพราะมันจะ random ลูกแก้วหนึ่งลูกเป็นลูกแก้วสีรุ้งนะครับผมนี่ผมชอบมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่ไม่ได้มีการชอบโกคูหรือทางด้านของเบจิต้าอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำให้ข้ามไปเถอะแต่ถ้าเกิดมันเซียนจริงๆไม่อยากจะเปิดจริงๆก็ลองได้ครับสักเนี่ย สักรอบหนึ่งอ่ะไอจนกว่าโปรโมชั่นนี้จะหมดสัก150เม็ดก็ได้นะครับผมไม่ขัดนะลองดูก็ได้เผื่อเราโชคดีแล้วก็ได้เลยนะครับ แล้วก็เกิดเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเล่นเกมนี้มานานแล้วอย่างที่เรารู้เนาะผมว่าน่าจะกะกันได้อยู่แล้วนะผมผู้เล่นหน้าเก่าอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า6ปีมันแข็งแกร่งกว่า ผมบอกเลยนะว่า6ปีเก่งกว่าไอ้2ตัวนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมกล้าฟันธงเลยนะโกคูกับเบจิต้า6ปีนะครับเก่งกว่าไอ้2ตัวนี้นะสำหรับผมนะผมว่ามันเก่งกว่า ถึง damage มันจะไม่ได้ over damage อาจจะน้อยกว่าไอ้2ตัวนี้เพราะไอ้2ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวนกด้วยไงเก็บลูกแก้วแล้วยิงแรงแต่ไอ้2ตัวนั้นน่ะ มันครบเครื่องครับทั้งหลบทั้งแท้งนะครับทั้งคีทั้งตีเบิ้ลมีทุกอย่างในตัวละครนะครับผมมองว่าถ้าเกิดข้ามได้ข้ามไปครับอาจจะลองแหย่ลองเล่นดูสัก150เม็ดก็พอแล้วเนาะไม่ต้องไปทุ่มหมดนะครับสำหรับผมคือไม่ต้องไปทุ่มหมดเพราะว่า6ปีมันใกล้เข้ามามากๆแล้วอยากให้เก็บเพชรไว้นะครับไว้เปิด6ปีดีกว่าเนาะอันนี้ก็นั่นแหละลองไปสัก550เม็ดก็ได้นะครับพอแล้วเนาะไม่ต้องไปทุ่มมากนะครับเดี๋ยวมันก็วนกลับมาข้างตู้เนาะไปเอา6ปีดีกว่า6ปี6ปีผมบอกเลยว่าตัวข้างตู้โคตรเก่งนะครับตัวข้างตู้เก่งมากๆนะครับ ตัวข้างตู้นี่คือระดับสุดยอดเลยผมบอกได้แค่นี้นะครับเนาะก็แต่สุดท้ายก็มันก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะกดไม่กดเนาะเพราะเพชรเป็นของเพื่อนๆเองนะครับแต่ถ้ากดก็ขอให้โชคดีละกันนะครับผม โอเคนะครับผมเนาะวันนี้ก็เป็นการรีวิวตู้คร่าวๆแค่นี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม